การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ ห้า ครั้งของโลก สูญพันธุ์ครั้งที่หนึ่งปลายยุคออร์โดวิเชียนเมื่อประมาณ สี่ร้อยสี่สิบสาม ล้านปีก่อน สาเหตุ การเปลี่ยนแปลงระดับน้ำทะเล การเกิดและการละลายของน้ำแข็งทำให้ระดับน้ำทะเลลดลงและเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ลดพื้นที่ทะเลตื้นซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยสำคัญของสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก อุณหภูมิโลกเปลี่ยนแปลงฉับพลัน การเย็นตัวของโลกทำให้ระบบนิเวศทางทะเลปรับตัวไม่ทัน มีการเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำและระดับออกซิเจนในมหาสมุทร ผลกระทบ สิ่งมีชีวิตทางทะเลได้รับผลกระทบหนักโดยเฉพาะ ไทรโลไบต์ บราคิโอพอด สิ่งมีชีวิตในแนวปะการัง ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตในทะเลสูญพันธุ์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสิ่งมีชีวิตที่อาศัยในพื้นที่น้ำตื้นและเป็นหนึ่งในห้าการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของโลก การฟื้นฟูของระบบนิเวศหลังเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในยุคซิลูเรียน ซึ่งสิ่งมีชีวิตหลายชนิด วิวัฒนาการขึ้นมาใหม่พืชเริ่มแพร่กระจายขึ้นสู่พื้นดิน
การสูญพันธุ์ครั้งที่สอง ปลายยุคดีโวเนียน ประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านปีก่อน ระดับออกซิเจนในมหาสมุทรลดลงอย่างรวดเร็วเกิดการขาดออกซิเจน สารอินทรีย์ในน้ำลึกและสารอาหารในทะเลลดลงอย่างมาก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ อุณหภูมิโลกผันผวนส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศอย่างฉับพลัน ภูเขาไฟและผลกระทบจากอุกกาบาต การปะทุของภูเขาไฟอาจปล่อยก๊าซเรือนกระจกและเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ บางทฤษฎีคาดการณ์ว่าการชนของอุกกาบาตอาจเป็นตัวเร่งการสูญพันธุ์บางส่วน ผลกระทบ สิ่งมีชีวิตที่สูญพันธุ์มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสายพันธุ์โดยเฉพาะสัตว์น้ำเช่น ปลาโบราณปลาเกราะสูญพันธุ์ไปเกือบหมด ปะการังโบราณหายไปจากระบบนิเวศ สิ่งมีชีวิตอื่นๆในทะเลเช่นแอมโมไนต์และหอยบราเคียพอดได้รับผลกระทบอย่างหนัก ในสำคัญทางวิวัฒนาการ การสูญพันธุ์นี้เปิดทางให้สิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวได้ดีเช่นปลากระดูกแข็งและสิ่งมีชีวิตอื่นๆในมหาสมุทรช่วงหลังเหตุการณ์นี้พืชและสิ่งมีชีวิตบนบกเริ่มมีบทบาทสำคัญยิ่งขึ้น
การสูญพันธุ์ครั้งที่สามปลายยุคเพอร์เมียนเมื่อ สองร้อยห้าสิบสอง ล้านปีก่อน การปะทุของภูเขาไฟครั้งใหญ่ในไซบีเรีย ภูเขาไฟปะทุอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายพันปีปล่อยลาวาและก๊าซเรือนกระจกเช่นคาร์บอนไดออกไซด์และมีเทนเข้าสู่บรรยากาศภาวะโลกร้อนอย่างรุนแรง ก๊าซเรือนกระจกทำให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นอย่างฉับพลัน ส่งผลให้ระบบนิเวศทั่วโลกเสียหาย ป่าและแนวปะการังถูกทำลายมหาสมุทรเป็นกรดและขาดออกซิเจน และมหาสมุทรกลายเป็นกรดทำให้สิ่งมีชีวิตทางทะเลไม่สามารถอยู่รอดได้ การสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดในโลก โดย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของสายพันธุ์สิ่งมีชีวิตทั้งหมดสูญพันธุ์ สิ่งมีชีวิตทางทะเลเช่นไทรโลไบต์และแนวปะการังหายสาบสูญไป สัตว์บกหลายชนิดเช่นสัตว์เลื้อยคลานโบราณและพืชในป่าดิบถูกกวาดล้างไป ระบบนิเวศต้องใช้เวลาหลายล้านปีในการฟื้นฟู วิวัฒนาการ หลังเหตุการณ์นี้สัตว์เลื้อยคลานยุคใหม่ เช่นอาโคซอร์ เริ่มวิวัฒนาการและเข้ามาแทนที่ การสูญพันธุ์ครั้งนี้ก้าวไปสู่การถือกำเนิดของไดโนเสาร์ในยุคต่อมา
การสูญพันธุ์ครั้งที่สี่ปลายยุคไทรแอสซิก ประมาณ สองร้อยหนึ่ง ล้านปีก่อน เกิดการแยกตัวของแผ่นทวีปแพนจีอา การเคลื่อนตัวของแผ่นทวีปทำให้เกิดภูเขาไฟระเบิดอย่างต่อเนื่อง การระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่ปล่อยก๊าซคาร์บอนในปริมาณมากสู่บรรยากาศ ปริมาณก๊าซเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถปรับตัวกับอุณหภูมิได้ ออกซิเจนในมหาสมุทรลดลงอย่างเร็วมาก ทำให้ระบบนิเวศทางทะเลถูกทำลาย สัตว์เลื้อยคลานเช่นครูโรตาซีซึ่งเป็นบรรพบุรุษของจระเข้สูญพันธุ์ไปเกือบทั้งหมด สัตว์ครึ่งบกกึ่งน้ำและสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังในทะเลก็สูญพันธุ์ไปเป็นจำนวนมาก ไดโนเสาร์ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้ได้เริ่มเจริญเติบโตและกลายเป็นกลุ่มสัตว์ที่ครองโลกในยุคจูราสสิก การสูญพันธุ์ของยุคนี้ทำให้ไดโนเสาร์แพร่ไปทั่วโลก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคแรกเริ่มในช่วงนี้แต่ยังมีน้อยในระบบนิเวศ การสูญพันธุ์ครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของยุคไดโนเสาร์ยาวนานกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านปี
การสูญพันธุ์ครั้งที่ ห้า ปลายยุคครีเทเชียส ประมาณ หกสิบหก ล้านปีก่อนอุกกาบาตยักษ์ชนโลก อุกกาบาตขนาดใหญ่พุ่งชนพื้นที่บริเวณคาบสมุทรยูกาตัน ประเทศเม็กซิโกก่อให้เกิดหลุมอุกกาบาตชิกชูลู การชนนี้ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลเทียบเท่าระเบิดนิวเคลียร์นับพันลูก สภาพอากาศเย็นลงและความมืดปกคลุม ฝุ่นละอองและเศษซากที่พุ่งขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศทำให้บังแสงอาทิตย์ เป็นเวลาหลายปีอุณหภูมิโลกเย็นลงอย่างรวดเร็วการสังเคราะห์แสงหยุดชะงักห่วงโซ่อาหารพังทลาย มีการปะทุของภูเขาไฟในอินเดีย ซึ่งปล่อยก๊าซเรือนกระจกเพิ่มขึ้นทำให้อากาศผันผวนระหว่างร้อนและเย็น ทำให้ไดโนเสาร์ยกเว้นนกสูญพันธุ์ไปทั้งหมด สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของสายพันธุ์รวมถึง สัตว์ทะเลพืชบางชนิดที่สังเคราะห์แสง สัตว์บกขนาดใหญ่ที่ไม่สามารถปรับตัวได้ การสูญพันธุ์ครั้งนี้เปิดโอกาสให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมพัฒนาขึ้นมาแทนที่ไดโนเสาร์ในฐานะสิ่งมีชีวิต และเป็นช่วงเริ่มต้นของยุคสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนำไปสู่การกำเนิดของมนุษย์